จะเป็นการ wrap ฟิล์ม ให้เป็นสีดำเดิม เพราะรถตัวนี้เป็นสีดำอยู่แล้ว แต่ wrap ตัวสติกเกอร์ที่เป็นสีด้านนะครับ เหมือนกับว่าตัวนี้นะคันนี้กลืนกันหมดเลย เหลือกิมมิคที่เป็นตัว Wildtrak ไว้แค่ราวหลังคา นะฮะกิมมิคของเขายังเหลือแค่ราวหลังคาเท่านั้นเอง ส่วนบันไดด้านข้างก็ใส่เป็นของชาร์ครับข้อดีคือดูสวยแต่ว่าเราต้องยอมเสียสละล้ออะไหล่นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยท่อเขาไม่แยกกันตรงกลางระหว่างล้ออะไหล่จะไม่เหมือนอีกรุ่นหนึ่งที่ สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับพี่ๆวันนี้พบกับอาร์ตแน่นอนครับพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้ อาร์ตจะพามาชมรถยนต์ฟอร์ดหล่อๆอีกคันหนึ่งครับกับคันนี้ครับ เป็น rare item ครับสำหรับรถยนต์ฟอร์ดนะครับสำหรับผู้ที่เป็นแฟนคลับ FC ของ Ford รู้ทราบอยู่แล้วว่าตัวท็อปของรถยนต์ Ford เมื่อก่อนเนี่ยคืออะไรนะครับ แน่นอนครับต้องเป็น Wildtrak และ Wildtrak ของเราเนี่ยตั้งแต่มีตัวใหม่เข้ามาเป็น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อและเป็นเครื่อง V6 Turbo นะครับเราจะยังไม่เจอกัน แต่ตอนนี้ชมตัวนี้กันไปก่อนสำหรับ ขับเคลื่อน4ล้อ Wildtrak นะ Wildtrak 4x4 คันนี้ดัดแปลง ใหม่เลยนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดกับ รถยนต์ Ford Next Gen Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อในราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,329,000 บาทครับพี่ๆ เครื่องยนต์แน่นอนครับ เครื่องยนต์4สูบแถวเรียง หน้าตาเครื่องยนต์เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวพามาดูครับกับเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงนะ แน่นอนครับรถยนต์ Ford นะ เป็นการใช้ part เดียวกันทั่วโลกนะครับ เปิดฝากระโปรงทางด้านซ้ายนะครับ เปิดทางด้านซ้ายและใช้ในเรื่องของการดันเปิดเป็นปกติ สำหรับเครื่องยนต์ Ford อันนี้อาจจะอันนี้หน่อยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการล้างส่งมอบนะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ถึงกับว่า 100% ดีกับเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น4สูบแถวเรียงนะครับบล็อกเครื่องยนต์เข้าไปด้านในอีกนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ใช่ป้องกันแต่เขาเรียกว่าลดภาระนะครับลดภาระของการรับน้ำหนักของเครื่องยนต์ที่วางลงบนตัวแชสซีนะครับ ปีกนกสองข้างนะครับ สมัยก่อนเครื่องยนต์เนี่ยจะวางอยู่ตรงกลางปีกนกเลยนะครับมันทำให้การกดปีกนกบนปีกนกล่างมันแอ่นขึ้น เพราะมันต้องรับน้ำหนักเยอะและลูกหมากนะครับและบูทต่างๆนะครับลูกยางพวกนี้ได้ทำการรับน้ำหนักมากขึ้น เมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ ลูกยางต่างๆนะฮะมันต้องมีการอัดจระบี ซึ่งสมัยนี้มีน้อยมากนะครับ การอัดจระบีเดี๋ยวนี้จะแทบจะไม่มีเลยนะครับ ใช้เป็นการบูชของลูกยางอย่างเดียวเท่านั้นนะก็ดันเครื่องเข้าไปด้านในเพื่อลดภาระ และเครื่องยนต์ตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับ 210 แรงม้ามาจาก ไบเทอร์โบนะเทอร์โบตัวนี้จะมีเทอร์โบ 2 ลูก ด้านบนจะเป็นลูกเล็ก ด้านล่างจะเป็นลูกใหญ่ทำงานกันคนละรอบการทำงาน เทอร์โบลูกใหญ่นะครับทำงานในรอบต้นนะรอบต้นรอบอัตราการ boost การเร่งนะฮะเมื่อถึงรอบที่เป็นรอบ high แล้วครับเกียร์สูงนะครับเกียร์ตั้งแต่ 7 8 9 10ต้นไป ก็ทำงานในรอบที่ต่ำเพื่อป้องกันอาการปลายเหี่ยว หรือการใช้น้ำมันมากกว่าปกติของเทอร์โบที่เป็นรุ่นเดิมที่เป็นลูกเดียวนะครับแล้วก็ทำงานด้วยระบบกับควบคู่กับเบรก booster ตัวนี้มีเบรก booster ทำงานคู่กับระบบกล้องรอบคัน360องศาและมี ในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ มี Stop and Go รักษาระยะห่างตัวด้านหน้ากับรถของเรานะ เลือกได้ว่าจะเอามากน้อยแค่ไหน และมีในส่วนของตัวระบบช่วยเบรกอัจฉริยะนะครับ กับระบบ Blind Spot ด้านหลัง เมื่อมีอะไรเข้ามาตัดด้านหลังเบรกให้นะครับ เบรกอัตโนมัติให้ได้เลยนะ เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะ เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM แบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นรถ part ใดของรถยนต์ Ford ตั้งแต่รุ่น 8 0 0 0 0 700,000 ไปถึง 2 ล้านนะ ใช้แบตตัวเดียวกันหมดเลย เป็นแบตของ FOMOCO นะครับ เป็น AGM แบตเตอรี่อยู่ที่ 800 cc ในการกระจายกระแสไฟฟ้า และใช้ไดชาร์จขนาดใหญ่นะครับพี่ๆ เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูมิติการตกแต่งกัน สำหรับมิติการตกแต่งกับรถยนต์ Ford รุ่นนี้นะครับ การแต่งทรงออฟโรดเราจะเห็นได้เยอะมากกับรถขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ Ford Ranger Next Gen Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้คือสามารถเนรมิตชุดเหล็กใส่รอบคันได้เลยกับรถยนต์คันนี้นะครับ ดัดแปลงอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาชมมันทีละจุด ทีละจุด และทีละจุดเลยว่า การดัดแปลงรถคันนี้ สีที่เราเห็นนี้คือสี ดำด้านนะครับดำด้านเนี่ยเราสามารถทำได้ 2 อย่างนะครับ คือ wrap สติกเกอร์ที่เป็นดำด้านเลย หรือจะเป็นการ wrap ฟิล์ม ให้เป็นสีดำเดิม เพราะรถตัวนี้เป็นสีดำอยู่แล้ว แต่ wrap ตัวสติกเกอร์ที่เป็นสีด้านนะครับ เหมือนกับว่ามัน wrap ใส ถ้า wrap ใสคือดำเงา แต่ถ้า wrap ด้านก็จะกลายเป็นดำด้านนั่นเอง นั่นคือมิติการ wrap สติกเกอร์นะครับ คันนี้เลือกเป็นดำด้าน และเอาอะคริลิกคำว่า Ranger ของ Stormtrak เข้ามาแปะด้านหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารุ่น Victor Mad Max ทำเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน ให้มันมิติเข้ากันกับตัวรถให้มากที่สุด และปิดไฟด้านหน้าที่เป็นไฟ ดัน Daytime Running Light ที่เป็นสี่เหลี่ยม ปิดเข้าไปเลยไม่ให้ติดนะฮะ เหลือแค่ไฟที่เป็นมินิ LED ด้านบน 3 เม็ดสีขาวทำงานควบคู่กับไฟ 4 แคมนะฮะ เปิดติดทั้งกลางวันและกลางคืน และสามารถปรับความสว่างได้เองนะ ถ้าเป็น C cam ตอนนี้อยู่ในที่สว่างขนาดนี้นะครับเขาจะ drop แสงลง เมื่ออยู่ในที่มืดเขาจะสว่างขึ้นเอง แต่ถ้าหลอดนี้ไม่สามารถ drop ได้นะฮะ สว่างตามความสามารถของเขาได้เลยนะครับ เปลี่ยนมิติด้านล่าง ด้านหน้าเป็นของ Hamer รุ่น Atlas Series เป็นไฟ LED นะครับ ใครพิมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะแล้วตรงกลางตรงนี้ไม่บล็อกตัวเซ็นเซอร์ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ พร้อมด้วย อกไก่ของ Hamer นะครับ เป็น 3 ชิ้นยาวไปถึงด้านในนะฮะ เพื่อป้องกันเมื่อเราเข้าสู่โหมดออฟโรดนะครับ เข้าสู่โหมดออฟโรดเนี่ย เราไม่ทราบว่าด้านล่างในน้ำหรือสิ่งที่เราลุยไปเนินดินอะไรต่างๆ จะเข้าไปทำลายนะครับ ระบบช่วงล่างของเรา หรือจะเป็นในส่วนของเพลาขับต่างๆนะอ่างเครื่องอ่างเกียร์ พวกนี้ก็จะช่วย protect ให้นะครับ ไฟหน้าเป็นมินิไฟหน้าเป็น Matrix LED อยู่แล้วนะฮะไฟต่ำจะเป็นหลอดอีกหนึ่งหลอดเพื่อบังคับแสงให้เป็นการรวมแสงให้สว่างและ แสงคมมากขึ้น ส่วนด้านบนจะเป็นเลนส์แบบนี้นะครับ เลนส์จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดหน่อยเพื่อขยายแสง เพื่อให้แสงมันแตกออกและสว่างได้ไกลมากยิ่งขึ้น และมีไฟอีก 1 เม็ดเป็น LED mini นะครับ เพื่อช่วยเปิดมุมมอง 45 องศา เพื่อเพิ่มทัศนียภาพด้านข้างเมื่อเราขับรถแล้วเลี้ยวนะครับด้านขวาด้านซ้ายมีแยกกันเป็นเอกเทศเรียบร้อยเลย และรถคันนี้นะครับด้วยการตกแต่งเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเขาเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะชุดช่วงล่างนะครับคันนี้ยกขึ้น 2 นิ้วนะฮะแล้วเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นของชุด Profender ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ปีกนกโช้คอัพคอยสปริงนะครับเปลี่ยนใหม่หมดโช้คอัพของเขาจะเป็นชุด OEM 2.5 พร้อม sub tank แยกปรับได้ 8 ระดับนะ สปริงก็เป็นสปริงยกนะครับแล้วก็ใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คเข้าไป ปีกนกด้านบนก็ปรับองศาเพื่อลดอัตราการกินหน้ายางของ Toyo Open Country เป็นยาง Full Size นะเป็น 305 นะครับ เป็นยางไซส์ 305 55 R20 แล้วก็ใส่แม็กลายไฟของ Oasis นะครับ ตัวนี้เป็น Offset บวกนะ ตัวนี้เป็น Offset บวกนะครับ ลายแม็กก็ดูว่าเท่แล้วนะครับ และยางก็ยังสมรรถภาพได้ดีกว่านะ เปลี่ยนช่วงล่างใหม่หมดนะครับ คิ้วซุ้มล้อก็ใส่เป็นของรุ่น Raptor เข้าไปนะมิติของคิ้วซุ้มล้อก็จะดูดุดันมากขึ้น กลืนกันหมดเลยนะคราวนี้กลืนกันหมดเลย เหลือกิมมิคที่เป็นตัว Wildtrak ไว้แค่ราวหลังคา นะฮะกิมมิคของเขายังเหลือแค่ราวหลังคาเท่านั้นเอง ส่วนบันไดด้านข้างก็ใส่เป็นของชา Hamer รุ่น Shadow นะครับ เป็นบันไดกันลื่นนะ มีกระดาษทรายไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เราเหยียบพลาดแล้วลื่นเองนะ ด้านหลังนะครับ ใส่ roll bar ของ Hamer เช่นเดียวกันเป็นรุ่น Night Fully นะ ตัวนี้เนี่ยจะมีแสงไฟให้ด้วยนะ เป็นไฟมินิ นะครับ เป็นไฟสีแดงๆ เพื่อเวลาเราเปิดเครื่องหรือติดเครื่องยนต์อยู่ ไฟตัวนี้จะติดเป็นสีแดงพร้อมกับในส่วนของ roller shutter จาก Hamer เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวรถสำหรับการลุยออฟโรดนะครับ เราจะเก็บสัมภาระต่างๆ ไว้ด้านในตรงนี้ทั้งหมดเลย ป้องกันน้ำป้องกันฝน ได้อย่างสบายนะ ไม่ต้องไปไว้ในห้องเก๋งแล้วก็ไม่ได้ใส่ตัว solar roof rack เราก็เอามาใส่ตรงนี้ทั้งหมดเก็บได้นะฮะและฝาท้ายมีการล็อกให้ด้วยนะครับ มีพร้อมกุญแจ นะฮะเพื่อป้องกันการแอบเปิด เพราะว่าเรา เอาสัมภาระใส่นี้แล้วนะครับ ก็ต้องมีการล็อกให้มันเป็นตายตัว ไฟท้าย ถ้าเป็นขับเคลื่อน4ล้อ ผู้ใดปิดไฟข่อย ไฟท้าย นะครับ เป็น LED ทั้งหมดเลยนะ เวลาเบรกจะติดแค่ก้อนบน แต่ถ้าเปิดไฟปกติจะติดทั้ง 3 ก้อนนะครับ และไฟเลี้ยวไฟถอยก็เป็น LED เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ใส่ในส่วนของตัว scuff plate ตัวนี้เป็น ฟอนต์ฟอร์ดนะครับ เว้นในส่วนของตัวโลโก้เอาไว้และกล้องท้ายนะฮะ อักษรคำว่า Ranger นะครับตามเป็น3มิติติดเข้าไปเป็นสีดำเงาเพื่อให้ตัดกับตัวสีรถที่เป็นดำด้านนะครับกันชนท้ายเป็นของ Hamer เช่นเดียวกันเป็นรุ่น Nova Series นะครับ มีห่วงลากจูงให้คันนี้ทำห่วงเป็นสีดำนะปกติส่วนใหญ่เขาเป็นสีแดงกันท่อ HKS ปลายคู่ออกกันคนละข้างนะครับเป็นปลายคู่แบบนี้เลยเพื่อเสียงนุ่มๆแล้วก็เพิ่ม feeling ในการขับขี่นะครับเพิ่มอัตราแรงม้าได้นิดหน่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ท่อรุ่นนี้นะครับข้อดีคือดูสวยแต่ว่าเราต้องยอมเสียสละล้ออะไหล่นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยท่อเขาไม่แยกกันตรงกลางระหว่างล้ออะไหล่จะไม่เหมือนอีกรุ่นหนึ่งที่เขาอ้อมล้ออะไหล่หรือไม่ต้องถอดออกและไฟท้ายอย่างที่ผมบอกตัวนี้มี blind spot ช่วยเบรกให้เรานะครับเมื่อมีรถตัดด้านหลังหรือคนเดินมาเมื่อเวลาถอยปกติทั่วไปมันจะมีสัญญาณแจ้งเตือนอย่างเดียวแต่คันนี้เตือนและเบรก มิติด้านใน ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Stormtrak นะเหมือนกันรถยนต์ Ford ทุก gen นะครับด้านในจะด้านหลังจะเหมือนกันทุกอย่างส่วนของด้านหน้า ด้านเดินด้ายต่างๆนะครับการเดินด้ายต่างๆเขาจะเป็นสีในส่วนของตัวสีเหลืองส้มนะครับและอะคริลิกของตัวที่เป็น ข้างประตูจากไฟ Ambient Light ตรงนี้นะครับเพราะถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่น Ford ที่เป็นทุกรุ่นนะฮะจะมีไฟ Ambient Light สีฟ้าตรงนี้อะคริลิกตรงนี้จะเป็นสีเทาแต่ถ้าเป็น Stormtrak จะเป็นสีดำเงานี่อันนี้จะเป็นสีเทานะพี่ๆนี่ จะเป็นสีเทาพร้อมไฟ Ambient Light สวยๆแบบนี้เลยมือเปิดจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ Wildtrak ตัวท็อปกระจกคู่หน้าเป็นออโต้ด้านหลังจะเป็น manual ออโต้คือกด1ครั้งลงกดดึง1ครั้งขึ้นนะครับถ้าเป็น manual ก็คือกดแช่กดแช่ถึงจะขึ้นและลงนั่นเองนะส่วนกระจกมองข้างซ้ายขวาก็ปรับตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวปลดล็อกนะครับตัวนี้มีความสัมพันธ์กับการใช้ในเรื่องของการปลดล็อกถังน้ำมันนะครับถ้าเราไม่ปลดล็อกตรงนี้ถังน้ำมันเปิดไม่ออกนะไม่มีตัวดึงให้พี่ๆแล้วนะครับด้วยที่เป็นรถไฟ Matrix LED Auto นะครับตัวปรับสูงต่ำของไฟหน้าเราจะไม่มีให้แล้วนะไม่ได้ไม่แถมนะมันมีในส่วนของระบบอัจฉริยะของระบบไฟหน้าแล้วเพราะเขา calibrate หาแสงให้อัตโนมัติ เมื่อไฟด้านหน้าทัศนวิสัยนะครับมืดเขาก็จะเปิดไฟแสงแบบออโต้ให้เพราะทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟอยู่ที่คำว่าออโต้หรือตัว A นั่นเองนะครับไฟตัดหมอกเราสามารถเปิดแยกเองได้อิสระนะครับสามารถเปิดได้แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่างที่ผมบอกนะครับที่วางแก้วมีแถมให้กุญแจเป็นแบบ push start หน้าจอหลังพวงมาลัยถ้าเป็น Wildtrak จะได้แค่8นิ้ว ถ้าเป็น Stormtrak ถึงจะยาวถึง12นิ้วนะครับพวงมาลัยเป็นระบบไฟฟ้า การเซตค่าต่างๆนะครับหน้าจอหลังพวงมาลัยจะเซตค่าตรงด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับเซตค่าทางด้านนี้ทั้งหมดเลย และด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของระบบ ความเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Adaptive Cruise Control นะครับ ตัว รักษาระยะห่างหรือ stop and go นะครับ lane centering lane keeping แล้วก็ speed limit จะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดเลยนะคลิปก็เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์เอาไว้ให้สำหรับการดูคลิป การใช้งานต่างๆ ในส่วนของระบบ การควบคุมความเร็วนะ หน้าจอกลางได้หน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้ว มีกล้อง 360 องศา สามารถกดหน้าดูได้เลยนะ ถ้าเป็นตั้งแต่รุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อเป็นต้นไป แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ มีการปรับแบบ touch screen หรือจะปรับแบบ manual ก็ได้นะ ตัวชาร์จแบตเตอรี่มือโทรศัพท์มือถือก็มีแบบ Wireless Charge Type C Type A นั่นเองนะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Wildtrak ณปัจจุบันนี้เราเป็นอัตโนมัติแค่ 6 speed นะครับพี่ๆเอ้ยอัตโนมัติ 6 speed ใช่ครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นWildtrak V6 นั้นจะเป็น 10 speed นะ และปรับ การขับขี่แบบ 4 wheel drive แบบ part time นะ เป็น part time จะไม่ได้เป็นแบบ full time เหมือนรุ่นที่เป็น Wildtrak V6 นะครับ จะเป็นแค่ part time โหมดการขับขี่ปรับได้ถึง 6 โหมด ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นะครับและในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวเบาะขออนุญาตขอดูตัวเบาะก่อน Wildtrak นะ อย่าลืมให้ดูเบาะเลยเบาะ Wildtrak ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่สนใจรถในส่วนของตัวที่เป็นรถกระบะสำหรับลุยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อกับอาร์ตเข้ามาได้กับอาร์ตฟอร์ดพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึง3ปีซ้อน ผมมี รูปแบบการตกแต่งรถแบบนี้มากกว่า100รูปแบบนะครับ พี่ๆสนใจอยากได้แบบไหน ติดต่อเข้ามาได้นะครับกับอาร์ตพระนคร เบอร์โทร 0984516661 ทักเข้ามาถามผมได้หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างกับ inbox ด้านล่าง ทักเข้ามาสอบถามผมก่อนได้ว่า รถแบบนี้รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ตกแต่งยังไงแบบไหน ผมมีให้เลือกมากกว่า 100 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ใดในประเทศไทยเราก็ทำได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลในเรื่องเอกสารต่างๆ ให้พี่ๆได้อย่างสบายใจนะครับ อยู่แค่ที่บ้านเราก็ไปหาถึงบ้านพี่ๆได้เลยนะครับ เมื่อดูแลกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อนุมัติผ่านต่างๆ เราก็มาเลือกชุดแต่งหล่อๆกันว่าเราอยากแต่งหล่อแบบไหน เราไปสายใด สาย clean สายออฟโรดสายโหด สายจัดเต็มก็ว่ากันไป เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วแล้วพี่ๆต้องการแบบไหนนะครับ จะให้ผมขับรถไปส่งมอบที่หน้าบ้านแบบที่เคสที่ผมทำให้ดู หรือจะขึ้นรถสไลด์เท่ๆไป เราก็จัดการให้ได้แค่เพียงพี่ๆตัดสินใจคลิกลิงก์นี้เข้ามานะครับกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับถึง 3 ปีซ้อน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขออนุญาตพี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีในการทำงานแบบนี้นะครับทำคลิปดีๆให้พี่ๆดูแบบนี้ เพราะความรักและความยิ่งใหญ่นั่นคือการให้ ซึ่งกันและกันนะครับ หัวใจ มากกว่าไลค์นะครับ ถ้าเป็นไปได้พี่ๆกดหัวใจดีกว่านะไลค์ก็ได้นะครับสำหรับพี่ๆที่กดได้แล้วนะครับก็รอติดตามชมต่อไปว่าคลิปต่อไปที่ผมจะลงนั้นจะเป็นรถอะไรหล่อๆแค่ไหน ติดตามนะครับกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ